เผยเหตุผลทำไมวาวเตอร์เลือกคบสุนารีนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ ทำเอาแฟนคลับส่งกำลังใจให้รัวๆค่ะหลังจากเห็นโพสต์ของนักร้องลูกทุ่งสาวรุ่นใหญ่สุนารีราชสีมาที่ได้โพสต์โซเชียลในลักษณะหม่นหมองและพยายามให้กำลังใจตัวเองอยู่พักใหญ่ก่อนที่จะเลิกลากับหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าววาวเตอร์ โดยก่อนหน้านี้ค่ะคุณวาวเตอร์เขาได้เคยให้สัมภาษณ์ในรายการ Club Friday Show เมื่อประมาณปี 2562 โดยเผยเหตุผลที่เลือกคบกับคุณสุนารีโดยระบุว่า คุณสุนารีเนี่ยเจอครั้งแรกก็เห็นบางอย่างในดวงตาดูเป็นคนดีมากอยากรู้จักตอนนั้นเนี่ยตัวเขาอายุ 24 ปีส่วนคุณสุนารีก็โกหกไปให้อายุมากไปอีกตอนนั้นเนี่ยเธออายุ 46 ก็บอกไปว่าอายุ 50 จากนั้นก็ได้มีการสกายคุยกันตลอดเวลาวาวเตอร์ไม่รู้สึกเป็นปัญหาทั้งที่คุณสุนารีเนี่ยเป็นนักร้องชื่อดังแล้วก็มีอายุมากกว่าหรือว่ามีลูก2คนแล้วก็มีครอบครัวแล้วคุณวาวเตอร์เนี่ยก็ยอมรับได้แค่ต้องการอยู่กับคุณสุนารีแค่นั้นอันนี้เป็นคำพูดของคุณวาวเตอร์ที่ได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้แต่ว่าทั้งนี้ค่ะคุณสุนารีเนี่ยเขาก็เคยเล่าว่า ลูกก็รู้ตั้งแต่เป็นเพื่อนกันสกายคุยกันวันที่วาวเตอร์ขอเป็นแฟนเนี่ยลูกก็ได้ยินหมดนะเขาก็ยินดีกับความสุขของแม่ถึงแม้ว่าวัยจะต่างกันถึง 21 ปีต่างภาษาอีกแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาก็เป็นโชคชะตาที่ให้มาเจอกับวาวเตอร์ตอนนั้นคิดอยู่ว่าอยู่กันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร